ทีนี้คุณครูพูดว่า ผมไม่รู้ว่า แม่กำลังทำอะไร เป็นรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองคะ
หนึ่ง
อ่ะใช่ไหมแม่ผมไม่รู้ว่า เออ ผมมันคืออันนี้ใช่ไหมเออ ผม
Number one.
Number one ผมไม่รู้ว่า
เออ
แม่
เนี่ย
กำลัง ทำอะไร โอเค อ่ะ ใครดีนะไมลีนครับ อันนี้พูดว่าอะไรคะลูกไมลีน อันนี้ this one
แม่ แม่กำลังไป แม่ กำ
แม่กำลังไปที่ไหนนะ
ไม่ใช่ drawing นะ
ไป
แต่ว่าอะไร
ร้าน
แม่
ไปที่ร้านค้า
ร้าน
ร้าน
โอเค เก่งมาก